จัดซื้อต่างประเทศนะคะ อันนี้เป็นตอนที่ 6 เราอะซื้อกับต่างประเทศ เราก็ต้องดูเราว่าเราใช้เทอมการขนส่งเป็นยังไง เขาจะเรียกว่า Incoterm เนาะ ณ ปัจจุบันนี้เป็น Incoterm 2020 ตอนที่เราซื้อเราต้องบอกเทอม แล้วทางซัพพลายเออร์เขาถึงจะกระทำให้เราได้ถูกว่าเฮ้ยเขาจะ action แบบไหน เขาจะรับผิดชอบอะไรยังไง เขาจะ book เรือ book flight ให้เราไหม เราก็ต้องเข้าใจในเรื่อง Incoterm ด้วย Incoterm มี 11 เทอมที่ให้เราเลือกใช้ แต่ละเทอมเนาะ มันมีหน้าที่ต่างกัน ในหัวใจของเทอมอ่ะ มันมี 3 อย่างที่ครูเห็นนะ 1 ภาระหน้าที่ก็คือความรับผิดชอบระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย 2 ค่าใช้จ่าย ใครเป็นคนจ่ายระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย อันที่ 3 สิทธิ์ในตัวสินค้ามันส่งมอบกันที่ตรงไหน มี 3 อย่างเนี้ยที่ครูเห็น ดังนั้นคุณต้องศึกษาทั้ง 11 เทอม แล้วคุณจะเลือกใช้ได้อย่างเหมาะสม แล้วเทอมจะทำความเข้าใจยังไง จริงๆ สภาหอการค้านานาชาติเขามีหนังสือ Incoterm นะ เขามีแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย คุณลองตรงนั้นก็ได้ แต่ถ้าคุณอ่านแล้วยังงง ครูสอนอยู่ในคอร์สอัปเกรดจัดซื้อต่างประเทศและการนำเข้านะ ครูจะอธิบายให้คุณฟังอย่างง่ายๆในตรงนั้น มันไม่ได้มีเรื่องแค่ Incoterm อย่างเดียว Incoterm คือการขนส่งของระหว่างประเทศเนาะ มันมีทุกๆเรื่องราวในการซื้อในการนำเข้าส่งออกต่างประเทศอยู่ตรงนั้น Incoterm ก็เป็นในนั้น แล้วครูจะบอกด้วยว่า Incoterm อะไรที่ประเทศเราใช้กันบ่อยๆ คุณจะเข้าใจ แล้วคุณจะใช้มันอย่างถูกต้อง แล้ว cost ไม่ over ในส่วนเนี้ย คุณต้อง book เรือ book flight อยู่ที่ Incoterm ที่คุณเลือก สมมุติว่าคุณเลือกเทอมเป็น FOB FOB คือเรารับผิดชอบค่า freight ค่าขนส่งระหว่างประเทศ ตั้งแต่ port ต้นทางจนมาถึงปลายทาง ทางซัพพลายเออร์เราเขาจะรับผิดชอบเอาของมาส่งที่ท่าเรือเดิมที่การขาออกของเขาเรียบร้อยพอของส่งที่ท่าเรือปุ๊บเสร็จหมดภาระเขาพอของ on the way มาจากท่าเรือเขามาเมืองไทยเป็นภาระหน้าที่เราแหละ ค่า freight ที่มันเป็นระหว่างประเทศก็จะเป็นเราจัดการ สมมติเราจะเอาของมาทางเรือจากจีน port เซียเหมินครูยกตัวอย่างนะ ทางซัพพลายเออร์เขาก็จะกระทำขนส่งเขาภายในบริษัทภายในประเทศเขามาส่งที่ port เซียเหมิน เสร็จแล้วส่งเสร็จเคลียร์ของกับกรมศุลอะไรเสร็จเข้ามาที่ท่าเรือ หลังจากจอดที่ท่าเรือปุ๊บของจะ on the way มาประเทศเรา เราเป็นคนจัดการและเราต้องหา freight และก่อนที่ซัพพลายเออร์จะเอาของมา load ที่ท่าเรือที่เซียเหมินเขาเนาะภายในประเทศเขา เราต้องเป็นคน book flight book เรือก่อน แล้วค่อยไปบอกกับซัพพลายเออร์ว่าเฮ้ย ฉันได้เรือลำนี้ schedule เป็นแบบนี้ ETD ETA เป็นแบบนี้ เราก็ส่งให้กับซัพพลายเออร์เพื่อที่ซัพพลายเออร์จะได้ติดต่อเอาของมาลงได้ถูกเรือ ได้ถูกวันที่ ที่เขาจะส่งมาให้เรา เราต้องเป็นคน book เนาะด้วยเทอมเนี่ยเราเป็นคน book เรือ ก็โทรหา freight forwarder ส่วนใหญ่สายเรือเขาจะขาย freight ผ่าน freight forwarder ไม่ได้ขายตรง ถามว่ามีขายตรงไหมเขาก็มีขายตรงกับสายเรือ แต่ว่าเราต้องใช้ปริมาณเยอะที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 อ่ะมันก็ซื้อตรงได้ แต่ถ้าเราไม่ได้บ่อยๆเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะซื้อผ่าน freight forwarder เราก็ book freight forwarder โห freight forwarder มีเยอะมาก ก็ search ดู freight forwarder ที่ส่งออก ตอนที่ครูใช้ก็มีหลากหลายเหมือนกัน DHL Global DSV Agility Curly โอ้ หลายต่อหลายอย่าง ก็เอาลองดูพวก freight เนี่ย มันก็เปรียบเทียบราคาเหมือนกับซัพพลายเออร์ทั่ว ๆ ไปนี่แหละค่ะ เราก็แจ้งเขาว่า เฮ้ย เราจะส่งไปที่ประเทศไหน เราจะเอามาจากประเทศไหน ไม่ใช่ส่ง เราจะนำเข้ามาจากประเทศไหน เราก็บอกประเทศบอก port บอกขนาด บอกน้ำหนัก บอกสินค้าเขาไป แล้วให้เขาทำราคามาให้ แล้วก็บอก schedule มาเลยว่า เฮ้ย เรือจะออกวันไหน ฉันต้องไปโหลดของเมื่อไรเงี้ย ก็ถามเขาเดี๋ยวเขาก็บอกมา เรา compare ราคากับหลาย ๆ เจ้าก็ได้ค่ะ หรือคุณจะหลังไมค์ครูอยากได้ freight forwarder ก็ได้ เดี๋ยวครูแนะนำให้ จริง ๆ ในคอร์สอัปเกรดจัดซื้อต่างประเทศและการนำเข้านะ ครูมีบอกทั้งชิปปิ้งที่ครูใช้ทั้ง freight forwarder ที่ครูเคยใช้เบอร์โทรเบอร์แฟกซ์มีทุกอย่างในนั้น อ่ะ อันเนี้ยครูบอกคุณว่าคุณต้อง book เรือเพื่อที่จะเอาของมา แต่คุณก็ต้องรู้ว่าคุณจะใช้เทอมการส่งของอะไร เพราะเทอมมีผลกับค่าใช้จ่ายมีผลกับการทำงานระหว่างเรากับซัพพลายเออร์เนาะ ไอ้เรื่องพวกนี้มันต้องเรียนไอ้เรื่อง Incoterm เนี่ยมันโอ้โหเยอะหลายเทอมเหลือเกิน แล้วมันมีหลายส่วนที่จะต้องทำความเข้าใจเนาะไปเรียนครูถึงบอกว่า เครื่องมือชั้นดีของคุณคือองค์ความรู้ องค์ความรู้มันจะช่วยคุณได้ ดังนั้นอัปเกรดจัดซื้อต่างประเทศในการนำเข้ามันเหมาะกับคุณเหมาะกับคนเป็นหัวหน้างานผู้บริหารและคนทำงาน เวลาพูดกับใครมันจะดูน่าเกรงขาม เขาจะไม่มาหลอกอะไรคุณได้ เพราะคุณรู้ เพราะในเรื่องซื้อต่างประเทศเนาะมันมีหลายปาร์ตี้เกี่ยวข้อง พอหลายปาร์ตี้เกี่ยวข้องมันจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแต่ละปาร์ตี้ ถ้าเราไม่เข้าใจเราจะโดนฟันเรื่องราคาได้ เพราะมันมีประสบการณ์มาแล้วครูเคยเจอมาแล้วครูไปช่วยหลาย ๆ บริษัทมาแล้วในตรงนี้ครูขอให้คุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้ รักความเติบโตมั่งคั่งร่ำรวยเนาะแล้วก็ผ่อนคลายกับสิ่งที่ทำเพราะชีวิตหนึ่งเดียวมันก็จากไป แต่เราก็ต้องตั้งใจในตรงเนี้ยที่เราทำอะไรที่มันจะช่วยเราได้ดึงมาหาเรา แล้วสิ่งนั้นมันจะกลับมาสร้างคุณ คุณสร้างมัน มันกลับมาสร้างคุณเช่นกัน มันไม่เสียเปล่าในการสร้างความเติบโตให้ตัวเองครูขอให้คุณเป็นคนที่โชคดี เสมอเสมอเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ